สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปรับพี่อันดานะคะ คุณแม่กับน้องนาดา จะไปรับพี่อันดาที่โรงเรียน แล้วเราจะพาพี่อันดาไปตัดผมกันค่ะ วันนี้อันดาจะได้ตัดผมกับช่าง ที่เป็นช่างตัดผมจริงๆ ที่ไม่ใช่คุณแม่นะคะ ไปดูว่าพี่อันดาจะร้องไห้ไหมค่ะรอบนี้ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว Let's go! Fairy MomofTwo. Let's go! มาดูมาว่าคือนโยคนที่อันดาเคยตัดผมด้วย ไปดูซิใช่ไหม ที่เราตัดผมที่มาร์เก็ตไปดูปะว่าใช่นโยไหมมาเร็ว ไปดูหน้าเดี๋ยวก็รู้ มาเร็วไปดูหน้าก่อน เดี๋ยวยูก็จำได้มาแม่จะได้ปิดประตู อะไรอันดาครับ แม่รออยู่ไปดูซิว่าใช่นโยไหมนโยที่เคยมีอะไรนะ มีหนอนน่ะ มาเร็ว เดินมาลูก มาดูซิว่าใช่นโย คนเก่งหรือเปล่า อันดาเร็ว มอเตอร์ไซค์มา มา จูงมือกัน เก่งมาก สู้รบกันอยู่พักใหญ่ค่ะ สุดท้ายก็ยอมตัด เพราะว่าได้ตัดกับช่างที่เคยตัดใช่ไหม แต่นโยเปลี่ยนร้าน อันดาก็เลยจำไม่ได้ สู้ๆนะคะบรรดา เดี๋ยวเรามาดูว่า พี่อันดา เอาลองทรงสูงเนาะ เอาสั้นๆเนาะ เก่งมากเลย อันดาบอก ชิลมากเลยครับนโยนี่เอง ตัดผมตั้งแต่ 3-4 เดือนเลยนะ แต่กลัว <laughs> ทุกครั้งที่ตัด อันดาตัดผมตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ เอ็ดดึงกุญแจรถไปหน่อย น้องนั่งรออยู่กับคุณพ่อนะคะ อุ้ยทำไมมันชิลอย่างนี้ ใช่ไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ปะ และนาจำนโยได้ยัง จำได้ยังครับ ขอเวลาพี่อันดาตัดผมสักครู่นะคะ
รอบหน้าไม่ต้องร้องนะจำได้แล้วยัง
จำนโยได้แล้วใช่ไหมครับนโยที่มาร์เก็ตนั่นแหละ
อยู่ที่โน่นแหละแต่พี่ไม่ได้อยู่โน่นแล้ว
หน้าดูไม่มีความสุขเลย
กังวล
แม้ว่าจะตัดผมมาตั้งแต่ จำความไม่ได้แต่ความทรงจำกับการตัดผมของอันดาเหมือนจะเป็นเรื่องเลวร้ายในชีวิต จะตัดข้างหน้าแล้ว แป๊บเดียวก็หล่อแล้วเห็นเปล่า เงยหน้าให้นายโยหน่อย หล่อมากเลยครับ เห็นเปล่า
กระจกอยู่ตรงนู้นนะ
ดูตัวเองดูตัวเองดูตัวเอง
หนูดูตัวเองหนูดูหน้าว่า
โอ้น่าเครียดมากเลย ดูตัวเองเหรอ
จำพี่ได้ยัง
จำนายโยได้ยังครับเอาพี่ไหมหรือเอาน้าดี
อันไหนก็ได้ เอาที่น้องไม่งง
<laughs> จำนายโยได้ยัง
เดี๋ยวน้องงง
นายโยที่เจอมาเก็ตอ่ะ จำนายโยได้แล้วนะ
หน้าแบบกังวลอยู่เลย
ใกล้เสร็จแล้วครับ เมื่อไหร่พี่อันดาจะตัดเสร็จสักทีคะ หนูรอจนน้ำลายยืดไปหมดแล้วค่ะ ลูกผมเนี้ยบในส่วนของผมพ่อนั้น โอเค ว้าวว้าว หน้าตาดูล่องลอยมากเลยค่ะ ไร้ซึ่งจุดหมายหมดสิ้นแล้วชีวิตนี้ โอ้โห คุ้มค่าแก่การร้องไห้ไหมลูก ต้องมีลาวาเป็นตัวช่วย เสร็จแล้วครับ สุดยอด
มาเร็วไปวันหนึ่ง
ไปเลย
สายกำลังจะต่อยเย็นนี้ เครื่องดู
อ๋อ มาเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับเขาเปลี่ยนเสื้อค่ะ
คร
โอัเคอันดา
บ
อ่ะมา เดี๋ยวแม่อุ้มลง one two three เก่ง เป็นไงครับ น่ากลัวไหม ไม่เลย เรียบร้อยแล้วนะ ชอบไหมครับ ไว้วันหลังเรามาหานายโยใหม่นะ นายโยร้ายนายโยย้ายนายโย นายโยนายโยร้ายย้ายร้านมาที่นี่แล้ว เดี๋ยวอันดามาหานายโยใหม่ โอเคไหมครับ ได้ bye bye นายโยหน่อย bye bye เก่งมากเลยไปขึ้นรถเลยครับ โอ้อะไรอาวรนายโย Let's go กลับบ้าน I love you. You are really great brother อันดา.